ต้นตาล3ต้นเป็นสัญลักษณ์ของหาดปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะและกลายเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของการท่องเที่ยวที่นี่นะคะโดยเฉพาะการปรับพื้นที่แนวเขื่อนขั้นบันไดป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งของที่นี่นะคะก็กลายเป็นจุดหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาค่ะแต่ว่าการสร้างแนวป้องกันคลื่นแบบนี้กำลังมีเกิดขึ้นอีกหลายแห่งในพื้นที่ชายฝั่งของไทยนะคะแล้วกลายเป็นข้อถกเถียงค่ะว่าเป็นวิธีการที่เหมาะสมหรือไม่นะคะโดยเฉพาะข้อห่วงใยทางนิเวศทะเลและชายฝั่งไปติดตามได้จาก The Reporters on Ground เขื่อนกั้นบันไดลักษณะนี้ป้องกันการกัดเซาะเข้ามาในพื้นที่ชั้นในก็จริงนะคะแต่ว่าก็ทำให้ชายหาดนั้นหายไปเลยค่ะเพราะว่าน้ำทะเลก็จะมากระทบกับแนวเขื่อนกั้นบันได คนที่มานั่งตรงนี้ก็สามารถได้แค่ชมวิวไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้แล้วนะคะก็ขาด หายในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับทะเลไปอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คนที่ไม่เห็นด้วยนั้นมองว่าก็ทำให้ธรรมชาติตรงจุดนี้นั้นสูญหายไปเลยค่ะ คุณเอคะตอนนี้เรานั่งอยู่จุดไหนของหาดปากแม่น้ำปราณคะ
ตอนนี้เราเรียกที่นี่ว่าชายหาดสุดท้ายปากน้ำปราณครับผมซึ่งมันล้อไปตามแคมเปญที่เรารณรงค์เรื่องการป้องกันการสร้างกำแพงกันคลื่นนะครับ ก็เลยเรียกว่าชายหาดสุดท้าย
ชายหาดสุดท้ายของปากน้ำปราณ
ครับ ที่ปราณบุรีเรานะครับหรือปากน้ำปราณเนี่ยมีชายหาดทั้งหมดเนี่ยประมาณ8กิโลเมตรตั้งแต่เขากะโหลกจนมาถึงตรงนี้นะครับผม ที่ผ่านมาเนี่ยมีการสร้างโครงสร้างเนี่ยไปแล้วเนี่ยประมาณ5กิโล ด้านใต้จะเหลือชายหาดอยู่นิดนึงนะครับส่วนด้านเหนือก็เหลือชายหาดอยู่โซนนี้ครับผมทางด้านทิศเหนือที่อยู่บริเวณนี้นะครับจะเหลืออยู่ประมาณ700กว่าเมตรเท่านั้นครับผม
จาก8กิโลเมตร
ใช่ครับ บางจุดเนี่ยมันเกิดการกัดเซาะจริงนะครับแต่การแก้ปัญหาที่เรามีองค์ความรู้อยู่ตอนนั้นนะก็คือเราทำได้แค่เอาโครงสร้างแข็งมาป้องกัน พอโครงสร้างแข็งป้องกันปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดการกัดเซาะต่อเนื่องอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราศึกษาและเรียนรู้มาครับผม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้เกิดโครงการแบบนี้ยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมจนจะเต็มทั้งหาดครับผม
ซึ่งโดยที่ไม่ได้มองถึงเรื่องของ ภาพรวมหรือระบบนิเวศเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันทำให้ชายหาดมันถูกกลืนหายไปกับกำแพงกันคลื่น
ครับคือจริงๆเรื่องระบบนิเวศจะถูกพูดถึงหลังสุดในการประชุมต่างๆนะครับเวลาจะทำโครงสร้างโครงการต่างๆครับจะถูกพูดทีหลังเลย
โครงการที่เกิดขึ้นเขามีการทำเรื่องของ EIA หรือว่าซักฟังความเห็นของชุมชนยังไงคะ
ระยะแรกๆเมื่อประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วนะครับมีการทำ EA นะครับแต่ว่ามันเป็นพื้นที่เราเรียกว่าอบต.ปากน้ำปานนะครับเขาทำ EA ทำมีการรับฟังความคิดเห็นแต่อย่างที่บอกครับว่าทุกคนความเข้าใจยังไม่มี ก็มองว่าเอ้ยโอเคพอน้ำกัดเซาะก็ต้องเอาเขื่อนไปวางเขื่อนไปวางนั่นคือสิ่งที่ทุกคนเข้าใจทุกคนก็เฮโลยกมือกันไปหมดนะครับแต่หลังจากนั้นน่ะคือตั้งแต่ปี 57อะครับ EA มันถูกถอดออกจากประกาศกระทรวงทรัพย์ ที่เนี่ยก็เลยไม่มีการคุ้มครองโดย EA แล้วตั้งหลังปี 57 ขึ้นมา ชุดแรกที่เริ่มสร้างคือเขื่อน 190 เมตรอันนั้นก็ไม่มี EA แล้วแต่เขาสร้างแค่ 190 เมตรเพราะว่าใน EA บอกว่า เขื่อนกันคลื่นตั้งแต่ 200 เมตรขึ้นไปต้องทำ EA เขาก็เลยหลบเหลือ 190 เมตรเพื่อหลบ EA เราพยายามนำเสนอครับว่าวิธีการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยมันใช้มาตรการสีเขียวได้คือใช้ต้นไม้นะครับต้นรักทะเลเนี่ยหนึ่งคือเขาช่วยป้องกันการกัดเซาะเวลาคลื่นเข้ามาเพราะว่ารากเขาเนี่ยจะตึงอยู่ในพื้นทรายแล้วก็ด้านหน้าเขาจะมีพวกถั่วค้าผักบุ้งทะเลซึ่งเป็นพืชคลุมดินนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บพอน้ำมันท่วมขึ้นมาใช่ไหมครับน้ำก็จะซัดขึ้นมาเนี่ย น้ำจะเอาทรายมาด้วยทรายก็จะตกตะกอนอยู่แถวต้นรักทะเลเนี่ยแหละทำให้ทรายเพิ่มขึ้นเป็นเนินทรายครับผม แล้วก็ต้นรักทะเลเนี่ยป้องกันเวลาลมแรงๆเนี่ยครับป้องกันทรายที่จะถูกพัดเนี่ยปลิวเข้ามาด้านในอันเนี้ยเราก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ไปได้ครับ
ตรงแนวต้นรักทะเลตรงนี้ก็คือว่า4 ปีใช่ไหมคะที่ปลูกมาแล้วก็ได้สภาพแบบนี้
ใช่ครับ4 ปีนะครับ2 ปีแรกเราต้องดูแลเขาดีหน่อยนะครับคือให้น้ำเขาค่อนข้างเยอะครับสม่ำเสมอวันเว้นวันแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วครับผม
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เจริญเติบโต
สวยมาก
ดีมากอย่างต้นนี้ต้นใหญ่มากครับ
ค่ะ อืม นี่นะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วก็เนี่ยค่ะดอกสวยมาก
รีสอร์ทโรงแรมหลายๆที่นำไปเป็นไม้ประดับริมชายหาดนะครับเพราะเขาทนเค็มได้ดีมาก
อ๋อ ค่ะ ที่บริเวณหาดรีเจนต์นะคะที่บ้านบางไทรน้อยชะอำนั้นเริ่มกลับมามีทรายนะคะบนชายหาด แล้วก็สามารถที่จะเดินเล่นเห็นทรายบริเวณนี้หลังจากที่มีการใช้ไม้มาปักเป็นแนวกันคลื่นนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะพื้นที่บริเวณนี้นั้นถูกกัดเซาะแล้วก็มีสภาพเป็นดินโคลนพอใช้ไม้ปักมาเป็นแนวกันคลื่นแบบนี้มันก็เลยทำให้ทรายนั้นกลับมาบริเวณชายหาดเหมือนเดิมในลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่นี่มันเราปักมันก็ไม่ตื้นแต่ว่ามัน ไม้ใหญ่
ค่ะ
หนึ่งก็ชะลอความแรงของคลื่นที่เข้ามาแล้วก็จะเก็บทราย ไม่ให้ออกไป
อืมค่ะ
ก็ มันก็ถามว่าช่วยได้ก็มันก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่งครับแต่นี่วิธีที่เราทำมันเหมือนว่ายังไม่ถึงกับมาตรฐานที่เขาต้องทำจริงต้องทำ3แถวระยะห่างออกไป2เมตร
อืม
ระยะห่างของตอนนี้ก็เมตรคูณเมตร
อืม
กลับเป็นพันปลาครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีโครงการจะปรับเพิ่มอยู่กันก็แต่ทุกอย่างวัตถุดิบมันหายาก
ค่ะ ค่ะ
ไม้สดมันหายาก
อืม
นี่เป็นไม้ปักแนวกันคลื่นที่แรกที่ทางโรงแรมรีเจนต์ชะอำนำมาปักไว้บริเวณชายหาดรีเจนต์ชะอำเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งก็เห็นผลชัดเจนนะคะจากไม้ปักที่มีการทำไว้3แนวด้วยกันนะคะ1ปีผ่านไปมีทรายที่จะทับถมขึ้นมานะคะจนเกือบจะมิดไม้ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะและบางส่วนก็มิดไปแล้วค่ะก็จะเห็นว่ามีความสูงเกือบกว่า1เมตรด้วยกันนะคะสำหรับทรายที่ทับถมกันขึ้นมากลับมาเป็นชายหาดที่เหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งนี่ก็เป็นการใช้ความพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งด้วยวิธีการที่ใช้ไม้นะคะ ในการทำแนวกันคลื่นแทนการใช้กำแพงกันคลื่นค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะอยู่ติดกันค่ะเป็น แนวกันคลื่นนะคะของกรมเจ้าท่าซึ่งมีการใช้วิธีการเดิมด้วยการนำถุงบิ๊กแบ็กมาเรียงๆแล้วก็เอาคอนกรีตมา โปะทับนะคะแต่ก็จะเห็นสภาพนี่แหละค่ะเพราะว่าการที่น้ำทะเลกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆก็ทำให้เกิดการพังทลายอย่างที่เห็นแบบนี้นะแล้วก็สุดท้ายเองมันก็กลายเป็น กำแพงกันคลื่นที่ ไม่เห็นชายหาดอีกแล้วนะคะก็จะเป็นน้ำทะเลนะคะก็มาชนกับแนวกันคลื่นนะคะที่เป็นลักษณะสภาพแบบนี้แล้วก็กลืนชายหาดไปเลยก็กำลังเป็นปัญหาที่กำลังถกเถียงกันอยู่ค่ะว่าจริงๆแล้ววิธีการในการที่จะแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งนั้น ควรใช้รูปแบบวิธีการไหนเพื่อ ให้ชายหาดนั้นยังคงเป็นชายหาดได้เหมือนเดิมค่ะ ที่หาดชะอำใต้เรายังคงเห็นการก่อสร้างกำแพงป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งนะคะ ซึ่งก็มีการเพิ่มเติมพื้นที่ในการที่จะขยายสร้างออกไปอย่างต่อเนื่องท่ามกลางเสียงคัดค้านนะคะ ซึ่งก็มีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เช่นเดียวกับอีกหลายชายหาดทั่วประเทศไทยที่กำลังมีการสร้าง กำแพงป้องกันคลื่นและการกัดเซาะชายฝั่งแบบนี้ค่ะ ดิฉันได้สอบถามไปยังนักวิชาการด้านทะเลและชายฝั่งที่ศึกษาเรื่องนี้มากว่า 10 ปี ได้ชี้ให้เห็นถึงข้อดีข้อเสียของการสร้างกำแพงแนวกันคลื่นค่ะ
ก็อาจจะเป็นความประสบความสำเร็จในแง่ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอันนี้ผมไม่รู้นะ พูดในแง่วิชาการนะครับในระยะยาวก็ไม่รู้แต่ว่าในเชิงวิชาการของชายหาดเนี่ยครับเขายิ่งทำให้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งรุนแรงขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับนะนักวิชาการพยายามบอกตลอดเวลาว่าหนึ่งทำงานกันคลื่น คุณปกป้องชายฝั่งได้แต่คุณไม่ได้หาดทรายอันนี้ต้องยอมรับนะอันที่สองก็คือว่าพื้นที่ที่ถัดไปที่ไม่เคยมีปัญหากัดเซาะชายฝั่ง มันจะถูกกัดเซาะชายฝั่งหนักขึ้นนะครับภาครัฐ ประเทศไทยจะต้องเสียงบประมาณไปทำกำแพงกันคลื่นไปแก้ไขปัญหาอีกนะครับในพื้นที่ถัดไปสมมติหมู่ที่1ทำกำแพงกันคลื่น หมู่ที่2เกิดปัญหากัดเซาะชายฝั่ง เราไปทำกำแพงกันคลื่นหมู่ที่2อีกอันนั้นหมู่ที่3ก็จะเกิดปัญหากัดเซาะชายฝั่งต่อ มันจะเป็นแบบนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ
อย่างกรณีแนวกันคลื่นหาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง เป็นตัวอย่างหนึ่งที่อาจารย์ศักดิ์อนันต์ชี้ให้เห็นว่าเป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด
จริงๆมันเป็นแนวต่อเนื่องมาระหว่างท่าเรือมาบตาพุดกับเขื่อนกันคลื่นที่ปากน้ำระยอง นะครับแล้วก็เกิดมันทำให้มีการกัดเซาะชายฝั่งมาตลอดทั้งแนวครับทีนี้ที่นั่นเนี่ย เขาใช้วิธีการเรียกว่าเขื่อนกันคลื่นนอกชายฝั่งหรือ offshore breakwater คือไม่ได้สร้างติดตลิ่งนะครับแต่สร้างออกเป็นทะเล มีผลกระทบไหมมีนะจุดสิ้นสุดกับจุดที่อยู่ระหว่างช่อง นะครับแต่ว่าโดยประโยชน์แล้วเนี่ย เรียกว่าความรุนแรงยังน้อยกว่ากำแพงกันคลื่น ซึ่งถ้าเราไปดูในแง่ของกฎหมายเนี่ยปรากฏว่าเขื่อนกันคลื่นนอกชายฝั่งเนี่ยเป็นโครงการที่ต้องทำ EIA ขณะที่กำแพงกันคลื่นเนี่ยซึ่งเป็นวิธีการที่รุนแรงสร้างผลกระทบมากกว่าอย่างกำแพงกันคลื่นเนี่ยกลับเป็นโครงการที่ไม่ต้องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับนั้นที่ผ่านมาเนี่ยช่วงตั้งแต่ปี 56 57 เป็นต้นมาเนี่ยครับ เราเห็นว่าโครงการกำแพงกันคลื่นเนี่ยเกิดขึ้นง่ายมากเพราะว่าไม่ต้องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเลย นั้นถามว่าถ้ามีปัญหากัดเซาะชายฝั่งเนี่ยจะแก้ยังไงนะครับดูก่อนว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่อะไรนะครับเราหยุดได้ไหมนะครับหยุดสร้างถ้าเราหยุดสร้างเมื่อไหร่ปัญหากัดเซาะชายฝั่งมันจะเกิดเฉพาะตรงนั้นมันจะไม่ลุกลามบานปลายต่อเนื่องไปไม่รู้จบ นะครับแต่เราทำต่อเมื่อไหร่ปั๊มเนี่ยมันจะเกิดการกัดเซาะ ทีนี้เอาล่ะถ้าถึงเวลาเนี่ยเราจำเป็นต้องแก้ไขปัญหา มาตรการสีเขียวทำได้ไหมบริเวณปัญหาโคลนตอนนี้เราใช้วิธีปลูกป่าชายเลนร่วมกับการปักไม้ไผ่ นะครับปักไม้ไผ่เนี่ยเป็น เรียกว่าชั่วคราวนะครับเพื่อให้ป่าชายเลนให้ดินเลนมาตกตะกอนเนี่ยแล้วป่าชายเลนเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมาแล้วไม้ไผ่มันก็เสื่อมสลายไปตามฤดูกาล
ความสุขของการมาเที่ยวทะเลก็คือการได้เล่นน้ำทะเลแล้วก็ได้สัมผัสกับผืนทรายธรรมชาตินะคะ แต่ว่าปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ซึ่งก็ทำให้ชายหาดนั้นมีการหายไปบางส่วนค่ะ แล้วก็มีการพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยการ สร้างกำแพงกันคลื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องมีการจับตามองนะคะ เพราะว่าน้ำทะเลและก็ชายหาดนั้นเป็นสมบัติของชาติที่ทุกคนต้องช่วยกันรักษาค่ะ ฐปณีย์ เอศรีชัย The Reporters on Ground